สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสัปดาห์นี้ก็แน่นอนครับมาเจอกันอีกแล้วกับเปามลินนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาพบกับตัวสินค้านะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะฮะช่วงต้นเดือนหกนี่แหละนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวสินค้าที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายรายการนะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาบ้างเผื่อท่านใดที่เล็งๆเอาไว้อยู่หรือสนใจเนี่ยนะครับจะได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เวลาที่สินค้าเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทันทีนะฮะเริ่มต้นนะครับเรามาดูกันที่สินค้าของทาง All Direct กันก่อนนะฮะ แบรนด์นี้เนี่ยหลายท่านน่าจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่ทำตัว DAC Amp แบบพกพานั่นเองนะครับเขามีรุ่นดังๆมากมายเลยนะครับ Beam ทู Beam ทู เอส อี นะครับ Beam สาม Pro Beam สาม Plus อะไรแบบนี้นะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของซีรีส์ Atom นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว All Direct ตัว Atom ทู ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น Atom Mini นะฮะซึ่ง Atom Mini เนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่มาเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผมนี่คือตัว All Direct Atom Mini นะครับก็จะเป็น DAC Amp ขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็นสายแบบหางหนูนั่นเองนะฮะนี่สายเขารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะก็ จะมีทั้งเวอร์ชั่นที่เป็น iOS นะครับก็คือเป็นหัว Lightning แล้วก็เป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะสามารถเลือกซื้อได้นะฮะโดยราคาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่แพงนะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะฮะแต่ในเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับรองรับตัว เอ็ม คิว เอ ด้วยนะฮะสามารถถอด เอ็ม คิว เอ ได้นะครับเผื่อใครที่จะเล่นกับตัว Tidal นะฮะ ในส่วนของชิปตัวนี้นะครับก็จะเป็นชิปที่มีประสิทธิภาพดีมากนะครับแล้วก็เล่นในส่วนของพวกไฟล์ พี ซี เอ็ม หรือว่าไฟล์ ดี เอส ดี ได้นะครับทางฝั่ง พี ซี เอ็ม เนี่ยนะครับเล่นได้สูงสุดที่ เจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์นะฮะส่วน ดี เอส ดี ก็จะเป็น ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ด้วยนะครับเล่นได้ทั้งแบบ Native แล้วก็ ดี โอ พี เลยนะครับส่วนตัวแจ็คนะครับจะเป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลนะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีตัวที่เป็น balance นะครับไม่มีทั้ง สองจุดห้า ไม่มีทั้ง สี่จุดสี่ นะจะมีแค่ตัว สามจุดห้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวที่กำลังขับอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่เน้นใช้งานง่ายๆพกพาแบบคล่องตัวนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีตัวที่เป็นแบบ ระดับ High Performance อยู่แล้วนะครับตัวที่มันใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็สเปคดีกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับการที่ พกพาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเดินทางออกไปนอกบ้านหรือว่าไป เที่ยวเดินทางไกลๆที่ไม่อยากจะพกพาอะไรที่มันหนักหรือว่ารุงรังนะฮะตัวนี้ก็สามารถเสียบเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ อันนี้นะฮะก็จะมีรูปในส่วนของตัวไฟนะครับที่แสดงสถานะของเอ่อเพลงที่เราเล่นนะครับ ถ้าเป็นไฟสีแดงเนี่ยก็จะเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่ง สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ถ้าไฟที่เป็น แปดสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ จนถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ส่วนไฟสีเขียวนะครับก็ตั้งแต่ เจ็ดศูนย์ห้า นะครับไปจนถึง เจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนไฟสีเหลืองก็จะเป็นการเล่น ดี เอส ดี แบบ ดี โอ พี นะฮะไฟสีขาวก็จะเป็นตัว ดี เอส ดี แบบ Native นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะฮะในส่วนของตัว iOS เนี่ยหลายท่านที่ กังวลว่ามันจะใช้งานได้ทุกเวอร์ชันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาบอกว่าเขาใช้ตัวหัว Lightning นะครับ เป็นชิปที่ made for iPhone ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ iOS ได้แบบเสถียรเลยแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยฮะตัว ของทาง iBasso บ้างนะครับ เป็น DAC Amp เหมือนกันนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย iBasso เขาจะมีตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็น ดี ซี ศูนย์ห้า ใช่ไหมที่เป็นช่อง สามจุดห้า อย่างเดียวนะครับ แต่รอบนี้นะฮะเขาจะมาเป็น ดี ซี ศูนย์หก นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับช่องที่เป็น สามจุดห้า แล้วก็เป็น balance สี่จุดสี่ ด้วยนะฮะนี่อย่างในรูปที่ทุกคนจะได้ชมนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้เลยผมว่ามันดูเท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะฮะแล้วก็ มีช่องหูฟังแบบ สี่จุดสี่ มาให้แล้วด้วยนะครับ ใครที่ใช้ balance สี่จุดสี่ เนี่ยเตรียมตัวรอได้เลยนะฮะแน่นอนว่ายังรองรับการถอดรหัส เอ็ม คิว เอ ด้วยนะครับ เล่นกับ Tidal ได้เลยนะฮะตัว สายของเขาเนี่ยนะครับเป็น Input แบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ เรามีของตัว Beat Audio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Emerald นะครับ หรือว่า Hadal เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของสเปคเนี่ยนะครับก็จะเป็นชิป DAC ของ อี เอส เอส เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัว เก้าสองหนึ่งเก้าสี่ นะฮะก็จะเป็น Dual DAC นะครับ ส่วนตัว กำลังขับของเขานะครับที่ สามสิบสอง โอห์มเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิวัตต์นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้กำลังขับใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนตัวที่เป็นไฟล์เพลงนะครับก็รองรับนี่เลย พี ซี เอ็ม สามสิบสอง บิต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ในส่วนของ ดี เอส ดี ก็จะเล่น ดี เอส ดี ที่ สองห้าหก นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะผมก็ยังไม่ได้ demo มาทดลองนะ จริงๆ มันน่าจะมาพร้อมๆกับตัว Audelec เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจเนี่ยก็มาทดลองอ่าเปรียบเทียบกันได้นะครับ นี่นะฮะก็จะบอกเลยว่ามันก็จะมีช่อง สามจุดห้า นะครับ สี่จุดสี่ นะครับ แล้วก็ยังรองรับตัวแอปพลิเคชันเอาไว้ปรับแต่งตัว ควบคุม volume นะฮะในฝั่งของสมาร์ทโฟน Android ได้อยู่เช่นเดิมนะครับ อ่านี่นะฮะนี่เป็นรูปที่ดูแบบใกล้เข้ามาหน่อยนะ close up เข้ามานะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะด้วยนะครับ เหมือนผมจะเห็นรูปอยู่นะนี่ มีไฟบอกนะครับว่าถ้าเป็นสีแดงก็คือ standby นะครับ ก็คือตอนที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีไฟ standby เป็นสีแดงนะฮะ ไฟ พี ซี เอ็ม นะครับก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ เอ็ม คิว เอ สีชมพูนะครับ แล้วก็ ดี เอส ดี จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แต่อันนี้เขาเล่นตาม ไฟล์นะครับ ไม่ได้เป็นตัว separate นะครับ ในส่วนของราคานะครับตัว iBasso ดี ซี ศูนย์หก นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบกันอีกสักครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็จะอยู่กับทาง iBasso ต่อเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นเครื่องเล่นนะฮะที่เป็นตัวที่มาทดแทนการขาดหายไปของ ดี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับนั่นก็คือ ดี เอ็กซ์ สามสองศูนย์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมหารูปให้ดูก่อน ตอนนี้จะเป็นในส่วนของตัวรูปภาพนะครับตัว ดี เอ็กซ์ สามสองศูนย์ นะฮะหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกับในรุ่น ดี เอ็กซ์ สามร้อย เลยนะฮะแต่ว่าตัว Volume Control ตรงนี้นะครับตัวหมุน Volume ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีเงินนะถ้า ดี เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยมันจะเป็นสีทองใช่ไหมตัว สามสองศูนย์ เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชิปแบบใหม่ด้วยนะครับเป็นชิปจากทาง ROM นะครับก็จะเป็นโอ้โหชื่อรหัสยาวมากนะครับ บี ดี สามสี่สามศูนย์หนึ่ง อี เค วี สอง ตัวด้วยกันนะฮะ ชิป ROM เป็นชิปจากทางเยอรมันนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยได้ฟังนะว่าชิปตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะเป็น character แบบไหนนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Dual System Controller นะครับก็จะมีตัวทั้งของ Snapdragon นะครับที่เป็น เอส โอ ซี มาเลยนะครับก็แน่นอนว่าระบบการทำงานเนี่ยก็จะลื่นไหลเหมือนกับ ดี เอ็กซ์ สามร้อย เช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะนอกจากชิป Snapdragon แล้วนะครับก็ยังมี เอฟ พี จี เอ ชิปนะครับที่เป็น master ของทาง iBasso นะครับทำมาเพื่อควบคุมการทำงานของระบบ Audio อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับ Dual Battery เช่นเดิมนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของทางฝั่งดิจิตอลนะครับแล้วก็ฝั่งของอนาล็อกนั่นเองนะครับแน่นอนเลยว่าเมื่อตัวแบตเตอรี่นะครับเขาใช้สองก้อนแล้วก็แยกภาคจ่ายไฟระหว่างระบบดิจิตอลกับอนาล็อกนะครับมันจะทำให้ในเรื่องของกำลังขับเนี่ยดีขึ้นเยอะมากนะครับก็จะเหมือนกับในรุ่น ดี เอ็กซ์ สามร้อย อย่างที่ทุกท่านได้เคยทดลองฟังกันมานะครับตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่มีกำลังขับที่ดีมากแล้วก็เนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างสะอาดทีเดียวนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนจะมีเป็นเอ่อช่อง ที่ทำให้เรามองเห็นไฟข้างในนะครับแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวโมดูลแอมหลอดนั่นเองนะฮะก็คือโมดูล แอม สิบสาม นะครับที่จะเข้ามาพร้อมกันด้วยเลยนะฮะโมดูลแอมหลอดของ iBasso นะครับก็ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ตอนที่เป็นเอ่อ ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ แล้วนะครับตัวนี้ก็มีแอมหลอดมาให้เล่นอีกเช่นกันนะฮะ ซึ่งเขาจะใช้ชื่อว่าโมดูล แอม สิบสาม นั่นเองนะครับผมก็ใครที่ชอบน้ำเสียงของหลอดในสไตล์ของ iBasso เนี่ยนะครับก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับส่วนตัวช่องหูฟังนะครับที่เป็นโมดูล แอม สิบสาม เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีช่อง balance นะครับจะเป็นช่องแบบ สามจุดห้า เท่านั้นนะฮะก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนๆนั่นแหละนะครับที่ทาง iBasso เขาทำออกมาใช้กับตัว ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ นะฮะก็จะเป็นช่อง สามจุดห้า อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของราคานะครับตัว iBasso ดี เอ็กซ์ สามสองศูนย์ นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวโมดูล Amp Lord นะครับคือตัว แอมป์ สิบสาม เนี่ยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าเกิดว่าสินค้าเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของทางฝั่ง iBasso นะครับก็จบไปนะครับมาอีกถึงอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะที่กำลังจะเข้ามาเช่นกันนะครับนั่นก็คือแบรนด์ของทาง Moondrop นั่นเองนะฮะรอบนี้ก็มีสินค้าเข้ามาเพิ่มหลายรายการทีเดียวนะครับตัวแรกนะครับของทาง Moondrop ที่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือ DAC Amp อีกแล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า ในช่วงเดือนหน้าที่สินค้ากำลังจะเข้ามาเนี่ยมี DAC Amp ให้เล่นถึงสามตัวเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับของ Moondrop เขาใช้ชื่อว่า Moon River ทู นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวตัวเลือกหนึ่งนะฮะที่มีช่องหูฟังทั้ง สามจุดห้า แล้วก็ Balance สี่จุดสี่ นะครับ จากในสเปคของเขานะครับตัวนี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อกำลังขับของเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับช่องหูฟังที่เป็น สามจุดห้า นะครับเขาก็จะมีกำลังขับให้เลือกนะฮะถ้าเป็น low gain เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับส่วนเอ่อ high gain เนี่ยจะอยู่ที่ สอง โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นช่อง balance นะครับก็ low gain จะได้ สองจุดแปด โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับส่วนเอ่อ high gain เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นั่นเองครับ แล้วก็ดูจากในรูปนะฮะก็จะสามารถถอดเปลี่ยนสายได้เช่นกันนะครับใครอยากอัปเกรดสายก็แน่นอนครับมี Beat Audio เหมือนเดิมนะฮะสามารถซื้อไปใช้ควบคู่กันได้นะฮะ ในส่วนของสเปคเขาเนี่ยนะครับก็นี่เลยเล่นได้ทั้งไฟล์ที่เป็น ซี ดี Quality นะครับตั้งแต่ สิบหก บิตนี่แหละครับไปจนถึง สามสิบสอง บิต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะฮะส่วนไฟล์ ดี เอส ดี ก็สามารถเล่นได้ที่ ดี เอส ดี สองห้าหก นะครับ ตัวชิปเสียงที่เขาใช้นะฮะเขาก็จะใช้เป็นของ Cirrus Logic นะฮะก็จะเป็น ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด นะครับก็เป็นชิปรุ่นยอดนิยมนะฮะในฝั่งของเอ่อ Portable ดี เอ ซี Amp นะครับทั้งทาง หลายๆแบรนด์เนี่ยก็เลือกใช้กันนะครับอย่างตัว Astell and Kern เองก็ใช้ชิปตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ในกล่องนะครับเขาก็จะให้อุปกรณ์มานะครับก็จะมีนี่เลยนะฮะมีตัว Moon Drop ตัว Moon River นะครับจำนวนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นนะครับคือเป็น C to C นะฮะส่วน ยู เอส บี อันต่อมาก็จะเป็น ยู เอส บี C to ยู เอส บี A นะครับอีกหนึ่งเส้นสำหรับเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับส่วนราคานะครับของตัว Moon River ทู ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ใครที่เป็นแฟน Moondrop เนี่ยก็เตรียมตัวรอได้เลยนะฮะอีกรุ่นนะครับที่เป็นสินค้าของทาง Moondrop ที่จะเข้ามานะครับโหตัวนี้นี่คือรีวิวไปตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะฮะของเพิ่งจะกำลังจะเข้ามานี่เองนะฮะผ่านหลังจากผ่านไปน่าจะ หกเจ็ด เดือน <laughs> ตัว Moondrop Kato นะครับก็จะเป็นสินค้าอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่จะเข้ามานะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมันก็มีความพิเศษที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของดีไซน์เขาสวยงามสวมใส่ง่าย โดยตัวนี้นะครับเขาก็จะมีฟิลเตอร์นะครับมาให้ สอง แบบด้วยกันนะไว้เปลี่ยนแนวเสียงนะครับ อันนึงเนี่ยก็จะไว้ฟังแบบเพลงทั่วไปสนุกสนุกชัดๆหน่อยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเอาไว้เปลี่ยนไปทาง character ที่แบบเน้นความ smooth นุ่มนวลเสียงกลางหวานๆหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอาไว้ฟังได้ถึง สอง แบบเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตัวสเปคของเขาเนี่ยก็จะเป็น Dynamic Driver นะครับขนาด สิบ มิลนะครับเป็น Driver อ่า Generation ที่ สาม นะครับของทาง Moondrop เขานะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัว สายของเขานะครับจะเป็นขั้วแบบ ทู pin นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดกันได้ตามความชอบเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือตัวหน้าตาของ Moondrop Kato นั่นเองนะครับส่วนราคาของตัวนี้นะฮะก็จะเท่ากับตัว Moon River เลยนะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาพร้อมกันนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนนี้ผมรีวิวไปเนี่ยว่าตัว จุกหูฟังนะครับของตัว Moondrop Kato เนี่ยนะครับมันมีคุณภาพดีมากนะฮะมันจะชื่อว่า Moondrop Spring นะครับ Spring Tip นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะมีเข้ามาจำหน่ายเหมือนกันนะตัวจุกอันนี้จะอยู่ที่ แพ็คละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะครับเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับก็ใครที่ สนใจตัวจุกหูฟังรุ่นนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะมาดูที่รูปของตัวจุก Spring Tip ของ Moondrop กันหน่อยนะฮะที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะอันนี้ก็นี่เลยนะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะมันจะเป็นเนื้อซิลิโคนที่ใสแล้วก็มีความเหนียวนุ่มนะครับเกาะหูดีมากแล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นจุกที่ผมฟังแล้วรู้สึกมันฟังได้ overall นะคือจะฟังเพลงที่เป็นแบบเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วก็ได้นะครับคือเบสกลางแหลมนี่มันมาครบๆเลยนะฮะตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับเผื่อใครที่กำลังอยากได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมีเข้ามาจำหน่ายแล้วก็จะโพสต์แจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งของทาง Moondrop นะครับรอบนี้บอกเลยว่าเข้ามาเยอะจริงๆนะฮะก็จะมาเป็นตัว In-Ear นะครับราคาแบบ budget กันบ้างนะครับตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า Moondrop Chu นั่นเองนะครับหรือจะเรียกจุก็ได้แล้วแต่นะครับ ซี เอช ยู นะฮะตัวนี้ก็เป็นราคาเบาๆนะครับเป็น In-Ear Monitor แต่ว่าไม่สามารถถอดเปลี่ยนสายได้นะแต่ว่ารูปทรงของเขาเนี่ยนะครับมันก็ดูสวยงามตามสไตล์ของ Moondrop นั่นแหละนะครับตัวกล่องแพ็กเกจก็ดูดีนะฮะซึ่งมันจะมี สอง เวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชันที่มี Control Talk ด้วยกับเวอร์ชันที่ไม่มี Control Talk นะครับแต่ตัวที่ทางร้านเอามาจำหน่ายจะเป็นรุ่นที่แบบไม่มี Control Talk นะครับผมแล้วก็เขาให้เป็นตัวจุกอของ Moondrop เองนั่นแหละก็คือตัว Spring Tip นะครับที่เมื่อกี้บอกไปว่าเราขายแยกอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัว Moondrop ตัวนี้ก็จะให้มาด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าเกิดไม่อยากซื้อตัวจุกอย่างเดียวเนี่ยมันจุกอย่างเดียวมัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วอ่ะนะฮะก็มาซื้อตัวนี้แทนก็ได้นะเพราะราคาเนี่ยไม่ต่างกันมากเลยนะฮะ อ่ะหน้าตาประมาณนี้นะครับของทาง Moondrop นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ คือ เรื่องของดีทรงดีไซน์หรือว่าเรื่องของเสียงเนี่ยคือเราไว้ใจ Moondrop ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางแบรนด์นี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการทำสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันสักนิดนึงนะสำหรับตัว Moondrop ตัวนี้นะครับว่า ตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับรุ่น Moondrop ชุนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่จะซื้อตัวจุกตัว สปริงทิปด้วยอยู่แล้วนะครับ ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ไปเอาตัวชุก็ได้นะครับ มันก็จะได้ตัวจุกสปริงทิปมาด้วยนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนหน้านี้นะฮะก็จะมีสินค้าเข้ามาหลากหลายรายการทีเดียวนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ราคาไม่ได้สูงมากนะฮะยกเว้นตัวที่เป็นของทาง iBasso ตัวเครื่องเล่นเขานะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัวที่ราคาสูงหน่อยนะฮะนอกนั้นก็จะเป็นสินค้าที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็คุณภาพของแต่ละแบรนด์ที่พูดถึงไปเนี่ยทั้ง All Direct นะครับ ทั้ง Moondrop ทั้งตัว ดี เอ ซี ของ iBasso เนี่ยก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีสินค้าเหล่านี้เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบอีกทีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ได้ชมกันด้วยนะครับ เผื่อใครที่รอดูรีวิวกันอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันประมาณนี้นะครับ เผื่อใครที่รอสินค้าตัวไหนอยู่ก็รอการอัปเดตจากผมอีกทีแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่อีกครั้ง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ